ซูเสี่ยวรันเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเผ่าเทียน หยุดจับคายได้แล้วนะ ท่านอาจารย์คะ เจ้าคนทรยศเจ้าสร้างเรื่องขึ้นมาด้วยตัวเองแต่เจ้ากลับให้อาจารย์คนนี้มาช่วยแก้ปัญหาของเจ้าเนี่ยน่ะเหรอ บนบันไดสู่สวรรค์จมูกของข้าคันแบบนี้มีใครบ่นในข้ากันนะ ไม่ว่ายังไงก็ลุยต่อดีกว่าโฮดควรดื่มเลือดของราชาเทพให้หมดนะ มิเช่นนั้นก็ไปฆ่าสมาชิกในตระกูลเจียงให้หมดก่อนเพราะพวกเขามีร่างกายของราชาเทพ อ๋อแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาเต็มใจจะต่อสู้กับข้าหรือเปล่า บุคคลนี้อันตรายเกินไปข้าคงไม่มีทางไปสู้กับเขาและคงไม่สามารถเอาชนะเขาได้อยู่แล้ว เมื่อมองเจียงซูเช่นนั้นเขาไม่อยากต่อสู้กับข้าจริงๆมีคนเฝ้าดูอยู่ใต้บันไดมากมายข้าคงไม่สามารถก่อปัญหาได้อีกแล้ว พี่สูข้าไม่ควรเป็นคู่ต่อสู้ของท่านปล่อยข้าไปเถอะนะศิษย์พี่โจเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ชอบการต่อสู้หรือการฆ่ามากที่สุดข้าสนับสนุนสันติภาพมากกว่านะนั่นคือความตั้งใจที่แท้จริงของข้าศิษย์พี่สูเป็นคนดีจริงๆข้าน้อยแช่โจผู้นี้ รู้สึกละอายใจในตัวเองเหลือเกิน ในบรรดาห้าคนโจยี่ซึ่งดูเหมือนจะได้ความกังวลเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดตามมาด้วยร่างกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเจียงสองคนนี้รับมือได้ไม่ง่ายเลยถ้าพวกเขาไม่สู้กับข้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปีนบันไดให้สำเร็จสินะ เฮ้ มีแขกมาเยี่ยมชมพิธีบุตรศักดิ์สิทธิ์ของเราอีกคนแล้ว ลิงทองทำไมเจ้าถึงมาโดยไม่ได้รับเชิญเช่นนี้ ฮ่าฮ่าไผ่ซูสีความเข้าใจของเจ้ายังเฉียบคมมากเลยนะจอมมารวานอนทองคำแห่งอาณาจักรปีศาจสวรรค์ ในฐานะเจ้าแห่งปีศาจจากอาณาจักรปีศาจสวรรค์หากเจ้ามาคนเดียวในดินแดนมนุษย์ของเราเจ้าไม่กลัวว่าเจ้าจะไม่สามารถออกไปได้หรือถ้าข้ากล้ามาข้าก็ต้องไม่กลัวอยู่แล้วไผ่ซูสีเจ้าก้าวร้าวมากเลยนะในการจัดพิธีของบุตรศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะมีเจตนาเพียงแค่นี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเผ่าปีศาจของเจ้าล่ะ มาเริ่มพันกันข้าจะขอให้ลูกหลานของข้าได้ปีนบันไดสู่สวรรค์ตราบใดที่สามารถเอาชนะบุตรศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าได้เจ้าจงบอกถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของเจ้ามาซะ ในทางตรงกันข้ามหากเจ้าชนะเจ้าสามารถเสนอเงื่อนไขอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการ หลอกโพธิสัตว์ผลพุทธคุณและสมบัติล้ำค่าอื่นๆจากสวรรค์และโลก สมบัติหายากเหล่านี้คือสิ่งที่เจ้ากบฏนั้นต้องการ พวกเจ้าอยากอาหารมากขนาดนั้นเลยเหรอที่เราจักรพรรดิผีเสื้อไปได้เลย หากเจ้าสามารถฆ่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้ข้าจะเลี้ยงเจ้าด้วยการกินเนื้อของสัตว์ประหลาดผู้ยิ่งใหญ่เป็นเวลาสามวันสามคืนหากเจ้ากลับมา ธิดาจักรพรรดิผีเสื้อแห่งอาณาจักรปีศาจสวรรค์เจ้าค่ะ ที่ชั้นมากกว่า สามพัน ชั้นข้าสัมผัสได้ถึงความกดดันทางร่างกายที่เกิดจากบันไดอย่างชัดเจน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราปีนขึ้นไปถึงระดับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ใช้ระบบเจาะทะลุร่างศักดิ์สิทธิ์โบราณระบบข้าขอเตือนโฮสว่าจะโหมหนักมากเกินไปไม่อย่างนั้นอาจมีคนตายได้ เข้าใจแล้ว ใครคือบุตรศักดิ์สิทธิ์ของในนั้นศักดิ์สิทธิ์ไถซู ศิษย์พี่สู ดูเหมือนว่าเธอจะมาที่นี่เพื่อตามหาเจ้านะ ไม่ควรมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่านะ เฮ้ย ศิษย์พี่สูจะทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะ บุตรศักดิ์สิทธิ์ไถซูข้าต้องการเอาชนะเจ้า หลังจากเอาชนะเจ้าแล้วข้าก็จะกลับบ้านไปกินเนื้อ ร่างกายแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอ ข้ารู้ว่าเธอเป็นใครเธอเป็นคนของอาณาจักรปีศาจที่ลาจักรพรรดิผีเสื้อ ข้าได้ยินมาว่าพ่อของเธอเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ของชนเผ่าอดรยชนและแม่ของเธอก็เป็นปรมาจารย์ผีเสื้อของเผ่าปีศาจ ใจผู้หญิงคนนี้มีความสามารถพิเศษครอบครองร่างปีศาจสวรรค์และร่างคนป่าเถื่อนด้วยความแข็งแกร่งอันใดที่สิ้นสุดนี้ร่างกายแทบอยู่ยงคงกระพันการต่อสู้กับเธอมันไม่เป็นเรื่องง่ายเลย เธอน่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของทายาทเผ่าปีศาจแล้ว ร่างกายศักดิ์สิทธิ์โบราณมันสมควรแล้ว แยกร่างเหรออย่าเอาเงามางัดกับข้างั้นเหรอน้องสาวเจ้ายังเด็กเกินไปแล้ว เจ้าถั่วงอกเจ้ากล้าได้ยังไงมาลวนลามข้าแบบนี้ ขอโทษนะข้าไม่ได้ตั้งใจมันจุดไม่ทันน่ะ ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ไอ้สารเลวเอ้ย